ครับวันนี้มารีวิวนะครับ Buddyfight ชุดใหม่นะครับ BFC XCBT 0202-1 นะครับ เป็น ชุด Buddyfight นะครับ ที่เพิ่งออกมาในวันพุธผัดวันพุธก็คือวันนี้เลยนะครับ เอามารีวิวกันนะครับผม ซึ่งเป็นฝั่งของตัวร้ายกันบ้างนะครับ ตัวร้ายในภาคนี้ก็จะมี นะครับผมหลาย ๆ ตัวนะครับ ที่มี skill ค่อนข้างโดดเด่นนะครับผมหลาย ๆ ตัวอ่ะเรามาแกะกันเลยนะครับผม เป็นจะมีชุดนี้นะครับ จะแบ่งออกมาได้สี่บล็อกนะครับผม จะมีฝั่งดีสองฝั่งร้ายสองนะครับผม แล้วแต่ ชอบกันนะครับผมก็จะมีเสริมสายต่างๆนะครับของฝั่งดีและฝั่งร้ายนะครับผมก็จะให้มา รู้สึกกล่องละ40กล่องเฉลี่ยประมาณกล่องละ40กว่าใบนะครับ40ใบประมาณนี้ ชุดนี้ได้38ใบนะครับใกล้ๆ40นะครับผม หน้ากล่องนะครับ เป็นใบที่เอามาเสริมสายเคสะWorld Chaos นะครับ เป็นเกียร์ก็อตร่างไซส์90นะครับ นะครับผม Genome Upgrader นะครับเกียร์ก็อตเวอร์ชัน1000นะครับผม มันนี้เก่งมากๆนะครับผมมีความสามารถที่ดีมาก และมีความสามารถ Overkill ด้วยนะครับผม การตื่นของเทพจากกลทมิฬนะครับใบนี้ก็ค่อนข้างเก่ง ใบนี้เอามาเสริมของ สายนะครับดูโอโกเลมนะครับผม จักรกลมังกรศิลามารคอลดาโกเลมนะครับผมใบนี้เก่งมากๆเป็น skill Overkill ด้วยนะครับ ที่ค่อนข้างบ้าระห่ำมากๆนะครับใบนี้ บาทหลวงนะครับ โรคมรณะนะครับชัยเอโบลา นะครับผมซึ่งใบนี้ นำมาเสริมของสายโรคร้ายนะครับ เป็นสายใหม่เลยนะครับของ Magic World ที่มี skill ที่โดดเด่นมากๆนะครับผม ที่มี skill ที่ค่อนข้างแปลก แปลกมากๆนะครับ แล้วก็เก่งด้วยนะครับผม วาลโกเลม ผู้มีจะงอยปากเหล็กนะฮะ สุดยอดแรงกดกันนะครับผม ผู้ใช้โรคมรณะครับวาริเซล่าใบนี้นำมาใช้กับโรคร้ายอีกแล้วนะครับผม นะครับ นาโคเลปซีนะครับใบนี้เป็นเวทมนต์ของโรคร้าย นะครับ จักรกลควบคุมมินิเกกอตนะครับบิ๊กวิสดอมนะครับผมเป็นใบที่นำมาเล่นกับ Chaos สายมินิเกียร์ก็อตนะครับ มินิเกียร์ก็อตโกนะครับ เอามาเล่นกับมินิเกียร์ก็อต ใบนี้เก่งมากๆครับเป็นไซส์หนึ่งที่ตีถึง4 critical เลยนะครับผม บิดโกเลมผู้มีเขาอันแข็งแกร่งนะครับ เติมเสบียงฉุกเฉิน ปุโรหิตนะครับ โรคมรณะนะครับ อะไรอะเบิกมาน เคออสเบลิสนะครับผม ผู้ใช้โรคมรณะครับลูเบลัส นำมาเล่นกับโรคร้ายครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม มหาเวท GS Learning มหาเวท Diagnosis นะครับผม The Hot Zone นะครับผม มินิเกกอตนะครับ Silver นะครับใบนี้นำมาเล่นกับสายมินิเกกอตนะครับผม Chaos Unigolem นะครับใบนี้เอานำมาเล่นกับสาย Duo Golem นะครับผม เช่นกันครับใบนี้ ชื่อว่า Needle Fish นะครับโกเลมผู้โจมตี ได้เจ็บปวด โกเลมปฐมพยาบาลนะครับผม Chaos Arm Ano Grid จากกลยิงซากขนาดยักษ์ ฝ่ามือเศษเนื้อเถือกกระดูกนะครับ ผู้ใช้โรคมรณะมาลาเรีย โรคระบาด Outbreak Contagion Gel นะครับ เป็นเวทมนต์ป้องกันของสายโรคร้ายนะครับ Malignant ครับ Tumor Mycotoxin นะครับผม วงแหวนมหาเวทแห่ง Reservoir ใบนี้เคยออกมาเป็น My Turn นะครับ เกาะที่ไม่มีวันถูกเจาะเข้านะครับ เก่งมากๆ ของ Chaos นะครับ มนตาขี้เถ้ามรณะนะครับผม เอลชินิอัสนะครับ เป็นใบ ผู้นำของโรคร้ายนะครับผม ที่มี skill Overkill ที่ใช้ปุ๊บได้ชาร์จ6 gauge เลยทันทีนะครับ เป็นใบที่เติม gauge ได้ง่ายมากๆนะครับผม ค่อนข้างเก่งครับใบนี้เป็น buddy ของ ทางในการ์ตูนเลย ใบนี้นะครับ เป็นใบที่ เป็นใบหลักของสายโรคร้ายเลยก็ได้ครับ ที่ทำให้สายโรคร้ายเนี่ยมีความน่าเล่นนะครับ แล้วก็มีความแตกต่างครับ มีความพิเศษกว่า นะครับสายอื่นนะครับ แล้วก็ world อื่นๆ ก็คือมหาเวทขั้นสูงสุดนะครับ World Pandemic สามารถใช้แล้ว เรียกว่าชนะเกมเลยก็ได้นะครับ ใช้แล้ว ความแฝงคู่แข่งครับทำให้คู่แข่งเนี่ยหมด เราคู่แข่งไม่สามารถต่อต้านเราได้นะครับ ไม่สามารถใช้การ์ดได้แล้วเราก็ลุมตีเขาเลยนะครับ ต่อมาครับมหาเวท Incubation นะครับ Period มหาเวท Latent Infection นะครับตำราเพื่อการศึกษาแห่งความตายอนาโต มีไค มีไต มีไคนะครับ เหมือนในแพดเลยนะฮะ Flag นะครับ Flag Magic World นะครับผมรีออกมาในกล่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใบสุ่มอุ้ยได้เป็นใบไหนเนี่ย มังกรดาบผู้ชั่วร้ายนะครับผม Demon Chaos Sword Dragon นะเอามาเล่นกับสาย Chaos The Chaos นะครับ สายเทพจักรกลนะครับผม ที่เป็นสายเหมือนเป็นสายขั้วตรงข้ามกับ สายกองทัพจากวัดสายฟ้านะครับ ก็คือกองทัพเทพจักรกลนะครับผม สายนี้นี่เอง ซึ่งนำมาเล่นได้เก่งมากๆนะครับผม เดี๋ยวจะได้ดูคลิปต่อไปนะครับ ว่าสายเทพจักรกลเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมทางด้านของ กล่องนะครับ BFT XCBT 02-1 นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ